เราสังเกตดูคนหมู่คนเนี่ยเวลา ถ้าอยู่สงบสุขแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะทะเลาะกันเอง แต่ถ้ามีบางทีมีศัตรูภายนอกเนี่ยแหมจะ สมานสามัคคีเหนียวแน่นดีนะ แต่พอ ศัตรูหมดไม่มีปุ๊บเนี่ย พอไม่มีธรรมะปุ๊บเนี่ยทะเลาะกันนะทะเลาะกันเอง เพราะอะไรเพราะว่า กายกรรมวจีกรรม การกระทำทางกายทางวาจา ซึ่งทั้งหมดออกมาจากใจ ใจมันคิดปรุงไปปรุงมา รับผัสสะอันนั้นมารับผัสสะนี้มาพอเวลารับผัสสะอะไรมาแล้วเนี่ยมันก็คิดนึกปรุงแต่งที่พระเจ้าบอกไงบุคคลเมื่อผัสสะกระทบแล้วเนี่ยย่อมคิดย่อมนึกย่อมรู้สึกมันก็จะคิดนึกปรุงแต่งไปแล้วพอ เรา หลงอ่ะเชื่อว่าความคิดเนี่ยมันเป็นตัวเราของเราเราก็เชื่อไปตามนั้นใคร่ครวญด้วยเหตุด้วยผลหาเหตุหาผลไปมันก็คิดซ้อนคิดไปเรื่อยๆอย่างนี้ ภพชาติเกิดตลอด